โอเคครับเหนื่อยมากครับตอนนี้ เราอยู่กับ ที่ไหนวะ ป่าหินงามครับ โอ้ยเหนื่อย รถมีไม่ขึ้นครับตังหมดครับซื้อเบียร์หมด <laughs> ไม่มีตังค์ขึ้นรถครับนู่น รถมาแล้วครับข้างหลังแต่พวกนี้ไม่มีตังค์ครับ ก็เลยต้องวิ่งขึ้นมาครับ พอวิ่งมาก็เหนื่อย นี่ครับ ตอนนี้ก็อยู่ ลาน หิน หน่อ โอเคครับนี่ครับ รถก็มีนะครับ แต่ว่า เก็บตังค์ไว้ซื้อเบียร์กันครับ ก็เลยไม่ขึ้น นี่ครับ ลานหินหน่อ ตรงนี้เห็นว่าประวัติก็ ไม่รู้ครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าประวัติเป็นยังไงครับไม่ใช่คนพื้นที่ เอานี่ครับเอ้า เฮ้ยมีรถขึ้นมาครับ ชิบหาย แล้วทำไมไม่เอารถขึ้นมา ไปเรื่อยๆครับ จริงๆเราก็มีรถกันนะครับแต่ว่าทำไมไม่เอาขึ้นมา แล้วทำไมเราถึง เดินขึ้นมากัน ก็ตอนนี้ต้องเดินอีกประมาณ600 กิโลได้กว่าจะถึง นี่ครับมีคนเริ่มติดโควิดด้วย นี่ครับ เขาเรียกออฟอะไรวะเนี่ยฉายาเขา ฉายาอะไรไม่มีหรอก ไปแล้วครับ ดีนะผมเป็นนักมวยเก่าเลยวิ่งได้ โอ้เหนื่อยพอแล้วครับ ก็ระยะทางก็อยู่600 กิโลครับกว่าจะถึงยอด ก็เดี๋ยวรอดูกันครับ ไปแล้วครับแค่นี้ครับเดี๋ยวรอถึงยอดมาดูกันอีกที ตอนนี้เราได้มาครึ่งทางแล้วนะครับ นี่ครับ ห้าววิ่งขึ้นมาครับเริ่มเหนื่อยแล้ว ถึงทุ่งดอกกระเจียวแล้วครับ นี่มีป้ายอยู่ ทุ่งดอกกระเจียวงามกระเจียวหวาน นี่ครับมีสองคน ตามหลังมาอยู่ แล้วก็มีป้ายรถเมล์ แต่ว่าไม่มีคนเลย ขอให้ไปขึ้นรถรางข้างหน้า50 เมตร เดี๋ยวไปดูกัน มีรถรางไหม เหนื่อยแล้วครับแหกแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็เกือบ6 โมงแล้วครับ จะไปดูพระอาทิตย์ตก เดี๋ยวไปดูกัน มีไหม นี่ครับทุ่งดอกกระเจียว เราอยู่ที่ทุ่งดอกกระเจียวกันแล้ว <coughs> เดี๋ยวมาส่องก่อนทุ่งดอกกระเจียวเป็นยังไง นี่ครับ นี่ มันน่าจะเหมือนกระเจียวมั้งครับเนี่ยเขาเลยเรียกทุ่งดอกกระเจียวกัน นู่น ตรงนู้นก็มี เห็นไหมนู่นในนู้นอีกเพียบเลย ตอนเช้าน่าจะมีหมอกอยู่ นี่ครับ นี่ใกล้ๆก็มี นี่ครับอันนี้น่าจะกระเจียวหดกระเจียวแห้ง ส่วนนี้กระเจียวโด นะเดี๋ยวมาดูกันต่อใกล้จะถึงแล้วครับ ใกล้จะถึงยอดแล้ว มีห้องน้ำด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ตกกัน โอเคครับตอนนี้เดินมาได้ ระยะทางน่าจะกิโลกว่าๆแล้ว มีลานจอดรถนะครับ <laughs> แต่เขาไม่ให้ผมเอารถขึ้นมาครับ ก็เลยต้องเดินเดินขึ้นมา เหนื่อยแล้ว นี่ครับแต่ก็มีรถมาจอดอยู่คันหนึ่งนะ แปลกมากเลย เขาไม่ให้ผมเอารถขึ้นมาแต่มีรถมาจอดว่ะ แปลกหน่อย <laughs> โอเคครับใกล้จะถึงแล้ว น่าจะอีก ประมาณ200 เมตร ก็คงจะถึงแล้วครับ พอดีเย็นพอดี มืดพอดี อ๋อถึงแล้วถึงแล้วอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าถึงแล้วถึงแล้ว <coughs> เขาบอกว่าเดินไปอีก50 เมตรถึงแล้ว มีป้ายบอกอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าเป็นยังไง เขาห้ามนำอาหารขึ้น อ๋อ โอเคครับถึงแล้วครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่ครับใกล้จะถึงแล้ว กำลังเดินเดินขึ้นไปครับ มันน่าจะเป็นลานโล่งๆอยู่เดี๋ยวมาดูกัน อ๋อเป็นวิวโล่งๆครับเดี๋ยวเดินไปดูกันดิ นี่ครับตอนนี้ก็ถึงยอดแล้วนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย วิวก็ใช้ได้อยู่ นี่ครับมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยครับ นี่ครับมีป้ายระวังลื่นด้วย ถ้าฝนตกน่าจะลื่นน่าดูเลย ถ้าล่วงลงไปก็เจ็บหน่อย โอเคครับนั่งก่อน นั่งดูครับ นี่ครับพระอาทิตย์กำลังจะตก ไม่เกินครึ่งชั่วโมงครับน่าจะตก นี่ครับ มีเจ้าหน้าที่มากางเต็นท์อยู่ไม่ใช่มาดูแลความเรียบร้อยอยู่ครับ มีสองคนนี้เดินมาด้วยไม่รู้ใครเหมือนกันนี่ครับ ไอ้แว่นนี่เดินมาเหมือนเป็นงานครับแต่ว่าไม่น่าจะเป็นอะไร <laughs> โอเคครับถึงแล้วครับเดินมาน่าจะประมาณ10 กว่านาทีถึง ดีนะผมเก่งเลยวิ่งมา นี่ไอ้นี่มาช้าครับ สองคนนี้มาช้าครับเขาคานต่ำเข้ามาครับกว่าจะถึง โอเคครับแค่นี้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วเฮ้ยนะอะไรห้อยๆอ๋อป้ายครับ นี่ครับ จานออฟครับ ดูสภาพสิครับ น่าจะเหมือนผ่านสมรภูมิดู ไม่ไหวแล้วครับคนนี้ เดินนิดๆหน่อยๆดูสภาพครับ เหมือน ไม่รู้จะพูดว่าอะไรดีครับดูดิ นี่ครับตอนนี้เราอยู่กับป้ายอะไรอีกแล้วไม่รู้ครับ นี่ กระเจียวดอกเดียว ไม่เคยพอครับ ตรงนี้วิวดีครับไม่มีคนด้วย เพราะว่ามันเย็นแล้วครับ ลงไปดูครับ ข้างล่างเป็นป่าเลยครับ เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วยวะ โอ้นี่ทำไม่ได้ไม้ตรงนี้นี่แย่เลยครับ มีคนเอาไม้มาค้ำไว้สุดยอดเลยครับ มืดหน่อยนี่ครับ ผมว่าไอ้ก้อนหินก้อนนี้ไม่งั้นล้มไปแล้วครับถ้าไม่ได้ ไม้ชุดนี้ นี่สุดยอดไม้ครับ แปลกมากครับไม้อันเล็กๆมันค้ำหินได้ครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน นี่แหละครับเขาเรียกว่าสามัคคีครับสามัคคีของไม้ ไม่มีไม้ หินก้อนนี้แย่แน่ครับให้มันหินดูดิ โคตรใหญ่ครับต้องขอบคุณไม้กิ่งเล็กๆพวกนี้ โอเคครับอย่าไปสนใจมากครับ เรามาดูวิวกันดีกว่า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:30 แล้วครับ จะให้ดูนาฬิกา นี่ครับ 6:30 แล้ว นาฬิกาไม่โฟกัสอีก 6:32 แล้วครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว นี่ ก็คงไม่รอถึงพระอาทิตย์ตกแล้วครับเดี๋ยวมืดแล้วยุงเยอะ เราไปดูจุดชมวิวกันอีกจุดนึงก่อนแต่ตรงนี้แปลกมากครับหญ้าขึ้นสวยมากเลยยังก็มีคนมาปลูกไว้ แถมหินแถวนี้ก็ หน้าตาแปลกมากเลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมหินมันถึงได้เป็น รูปร่างที่มันเป็นแบบว่า เป็นรูปทางเลขาคณิตอย่างนี้เลยเนี่ย แปลกมากครับเพิ่งเคยพบเคยเห็นหินที่มันเรียงตัวกันสวยขนาดนี้ นี่ แปลกมากครับเพราะว่าปกติผมจะเห็นหินแค่เป็นรูปร่างที่แบบ ไม่เป็นรูปเลขาคณิตแบบนี้ครับ แต่นี่มัน เป็นรูป เจาะเป็นแบบว่าเนี่ยแปลกๆโอเคครับเดี๋ยวไปดูโอ้ยตรงนู้นมีร้าน โอ้โหครับเหมือน เป็นร้านอาหารเลยครับแปลกอีกแล้วครับ เราอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติแต่ว่ามีเหมือนร้านอาหารอยู่ภายในด้วย สุดยอดครับ น่าจะเป็นร้านกาแฟนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยลองมาหากาแฟกินดีกว่า <laughs> โอเคครับไปดูตรงนู้นมีไอ้สองคนนั้นอีกแล้ว เจอไอ้สองคนนู้นอีกแล้วว่ะ นี่ครับมันมายืนอยู่ตรงนู้นครับไกลๆ โอเคครับเดี๋ยว เราเดินไปครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูวิวกันอีกที่หนึ่ง โอเคครับเราเดินมา ได้นิดเดียวแหละครับเราเจอดอกกระเจียวเต็มไปหมดเลยเขากำลังน่าจะเพาะอยู่ นี่ครับกำลังเพาะอยู่ครับ นี่มีดอกด้วย ตรงนี้มีดอกด้วย ดอกกระเจียวงามครับ น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกนี้ด้วยครับก็เลยต้องมาศึกษากันดู นี่ครับบางดอกมันสวยมากเลยสีมันสุดยอด ม่วงเลยครับ เฮ้ยไอสองคนนั้นนั่งอีกแล้วครับ โอ้โหวิวดีเกินไอสองคนนู้นนั่ง ขอถ่ายรูปไว้ก่อน โอเคครับตอนนี้เรา เดินมาถึง น่าจะเป็นจุดชมวิว
เขาอะไรอ่ะพี่ เนี่ยเขาเรียก
อ๋อ
ส่วนของอำเภออะไรยังไง
ตรงนี้จะเป็นเทือกเขาบางเหยที่เราอยู่เนี่ย
อ่า
ตรงนั้นมันจะเป็นของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังคา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเทือกเขาเดียวกันคงไม่ใช่เทือกเขาเดียวกันหรอกเพราะมันเทือกเขาหนึ่งไง
เออ มัน
เป็นของลพบุรีเขาไงฮะ
อ๋อของลพบุรี
ใช่ไม่ใช่ของเรา อันนี้ฝั่งชัยภูมิแต่ตรงนี้ชัยภูมิแล้วตั้งแต่
อ่า
หน้าผาลงไปเนี่ยเป็นของลพบุรี
อ๋อครับอืม มันดูอ๋อมันเป็นจุดเชื่อม
<laughs> ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่พระอาทิตย์ตรงนี้จุดหนึ่ง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หลบหน่อยดิ
กลับมาที่จุดเดิมกันครับตอนนี้ นี่ คนเริ่มไปที่จุดอื่นครับจุดนี้ก็เลยว่างกันครับ นี่วิวดีเกินนี่ ช่วงเย็นๆแล้วถ้า ฉากหลังมันมืดน่ะมันจะมีเขาเรียกว่า rim light rim light ก็คือ ถ้ามีคนยืนอยู่แล้วถ่ายรูปแสง มันจะสะท้อนมาโดนตัวคน และขอบข้างๆคนมันจะเป็นแสงสว่างขึ้นมา นี่ครับโอ้โหวิวดีเกิน นี่ครับโอ้โหมีแหล่งน้ำธรรมชาติด้วย สุดยอดครับตอนนี้ แหล่งน้ำธรรมชาติก็มีครับ แต่อันนี้สะพานไม่น่าธรรมชาติครับอันนี้ สะพานก่อสร้าง แต่แหล่งน้ำธรรมชาติเยอะครับแถวนี้ นี่ครับเพียบ โอเคครับวิวกำลังดีแล้วครับเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูป แอคเท่ๆกันสักหน่อย แสงมันสวยอยู่แล้วครับพวกคุณไม่รู้จักกันละดิ นี่ครับไอ้สองคนนี้อีกแล้วครับเจอบ่อยมากเลย ไม่รู้มาทำอะไร เฮ้ยแอคกันใหญ่เลยครับดูดูดู ดูครับดูครับ เหมือนหล่อ นี่เหมือนหล่อ โอเคครับเดี๋ยวผมไปถ่ายบ้างเผื่อผมจะหล่อ
เฮ้ยมุมนี้แม่งยังสวย
ตอนนี้กำลังเดินลงแล้วครับ
เหมือนฝันเลยว่ะเหมือนฝันว่าเคยมา
อากาศดีมากครับ อุณหภูมิน่าจะต่ำกว่า 25 องศาครับตอนนี้
วิวนี่นะ
วิ่งลงได้ครับนี่ ห้าวครับวิ่งลงได้
วิ่ง 3 เมตรแมวก็วิ่งได้ครับ
นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่เอ้าเจอไอ้สองคนนี้ครับมันเจอบ่อยมากเลย
มาไงเนี่ย
นี่ครับ ก็เดี๋ยวเรา เดินลงครับประมาณกิโลกว่าๆก็จะถึ
ไม่น่าแก่ขนาดนี้
งจุดที่เรากางเต็นท์ก็เอ้ย
ทำไมมันชัดจังเลยอ่ะ
เราเจอป้ายครับถนนคดเคี้ยว ข้างหน้ามีป้ายอะไรครับเดี๋ยววิ่งไปดูครับ
มีเราเพื่อนพ้นของมาเบิ้งวิดีโอแล้ว
โอเคครับ อ๋อป้ายสามเหลี่ยมกับรถบรรทุกครับ
ไม่คุ้มว่ะได้เดินขึ้นมาดู
โอเคครับเดี๋ยวเราเดินลงไปครับ ไม่รู้จะเจอช้างหรือเปล่า
อะไรตกไปหายาได้
ตอนนี้จริงๆมันมืดนะครับแต่ว่ากล้องผมดีหน่อยมันก็เลยดูสว่าง ไม่รู้แล้วยังมีรถไอ้นั่นหรือเปล่า โอเคครับแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเมมเต็ม
ทำไมมันชัดจังวะ
เดี๋ยวเมมเต็ม ตอนนี้เฮ้ยตอนนี้มืดมากเลยครับ เราเจอกับไอ้นี่อีกแล้วครับ มันมีเสียงอะไรไม่รู้ครับ
มันเห็นคลิปอันนั้นอะอะไรนะขวา
เฮ้ยอย่าทักอย่าทัก อย่า ตอนนี้
ไอ้นั่นมึงเป็นใครเนี่ย ฮะผมเป็นเด็กวัด
ตอนนี้มืดมากครับเฮ้ยตรงนั้นลานอะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าลานจอดฮอหรือเปล่า
มาไง ก็อยู่เนี่ยผมอยู่เนี่ย พวกนั้นไปถ่ายคลิปผี
นี่ครับตอนนี้เรามาอีกแล้วครับเฮ้ยตรงนี้ คุณเห็นไหมตรงนี้มีไหลทางขนาดใหญ่ด้วย ใช่ไหม นี่ครับมันแปลกครับตรงนี้ไหลทางใหญ่มากเลยครับ นี่เฮ้ยอะไรอะไร อะไรวุดวุดเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้คุณเห็นไหม
ลดลงมา
เมื่อกี้มีอะไรเหมือนผ่านหน้ากล้องผมครับ น่ากลัวมากครับตอนนี้มืดแล้ว ประมาณ1 ทุ่มแล้วครับ คุณได้ยินเสียงอะไรด้วยไหม ตั้งใจฟังครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม มาแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ครับ รอแป๊บหนึ่ง
รถ10 ล้อ
ผมว่ามีสัตว์ใหญ่น่าจะอยู่ข้างหลังผม ทีนี้ก็ เดินมาได้สักพักเนี่ย น่าจะร่วมๆ200-300 กิโลได้แล้วครับจากข้างบนลงมา นี่ครับคุณได้ยินเสียงอะไรไหม เงียบๆครับเงียบๆครับ เงียบๆครับ เงียบเงียบ มาแล้ว ได้ยินไหมได้ยินเหมือนผมไหม น่ากลัวมากครับตอนนี้ เฮ้ยมีป้ายอีกแล้วครับ ใช้เกียร์ต่ำ มีเสียงครับเฮ้ย ข้างหลังเสียงจากข้างหลัง เฮ้ยมีแสงด้วย เฮ้ย มีเสียงครับ ได้ยินเสียงไหม นี่ครับ เสียงมันมาจากรถ <laughs> เจอรถครับเจอรถครับไปเลยครับ
ไม่เดี๋ยวสิงสาราสัตว์เห็นพวกหนูก็ตกใจหมด
โอเค ครับ นี่ครับ
หมดหรือยังครับ
หมด
ได้หมดยังคะ
ไป
จริงๆผมก็เดินรอแหละ
ไปแล้วครับเราขึ้นกับไอ้เสียงประหลาดขึ้นมายังไม่จบยังไม่จบอัดคลิปไม่จบ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอีกแล้วไปพอก่อนครับน่ากลัวมากครับเดี๋ยวหยุดคลิปไปก่อนน่ากลัวครับ